นี้เราจะมาเล่นห้ามแตะพื้น โดยทำยังไงก็ได้ แล้วเราคิดก่อนว่าเราจะไปทำอะไรดี งั้นเราจะเล่นห้ามแตะพื้น แล้วเราก็จะเดินเพื่อไปกินน้ำ แล้วก็กลับมา แล้วก็จะจบคลิปนี้แค่นี้ ว่าแต่เราจะไปกินน้ำใช่ไหม เราต้องหาอะไรมารองก่อน ก่อนไป เราจะต้องไปหาอุปกรณ์รองให้มันได้มาก ไง เรามีสาด
เอ้ย เอาถุงมาจัดเด้อ
แป๊บนึง
ยายบอก บอก
ทุกคน เรามีสาดอยู่นะ เราจะเอาไปปู เดินกลับมาได้แป๊บเดียว นี่คือวิดีโอที่ 2 ของเราที่เราได้ทำแล้วนะ เราทำแต่สตอรี่ นี่นะ จะปูเข้าไปเลยนะ แล้วก็จะเดินละ
เดี๋ยวมาปูหลายสาด มันหล่น มันหล่น
นะ เฮ้ย มันปูได้แค่เนี้ย เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยดีกว่า อุ้ย โคตรสู้ เดี๋ยวเราจะไปแล้ว จะไปแล้ว นี่เป็นคลิป VIP ของเราเลยนะ นี่นะทุกคน เราจะปูไปนู่นน่ะ ตอนนี้เราเดินได้แค่บนสาด เพราะว่าเราห้ามแตะพื้น โอเค เราจะกะประมาณไว้ว่า เอาถึงไหนถึงจะไปได้ โอเค นี่กระดึบกระดึบไปก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปที่ตู้เย็นกันนะ นี่น้ำของเรา จะกินกันนะคะ เราต้องเดินทางกลับไปแล้ว แล้วเราก็เดินง่ายๆเลยค่ะ นี่คลิปนี้จะจบแล้ว ถ้าเราถึงตรงนั้นคือคลิปนี้จบ หนึ่ง สอง สวับ